ตำบักหอยเชอรี่ ฟักต้นเหนียว <laughs> ผักกรอบ มากินแซ่บๆนำกันนะคะ หมึกทอดหมึกแห้ง เข้ากันตะไน เอฟ ซี อันรุ่นลูกซื้อมาให้ ซื้อมาฝากแม่โรสพะนะ หมู่น้องเฟอร์ อันน้องเป็นตัง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บตะไน ของมันเข้ากันนะคะ ซื้อมาด้วยค่ะตำบักหุ่ง <laughs>